เห็นขวดแล้วคิดดีไม่ได้เลย ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเจลล้างน้องชายนะทุกคน เอาใจสายชอบลองกลิ่นนะครับ ตัวนี้เขาทำออกมาเป็น tester มีทั้งหมด สี่ กลิ่นนะครับ มี Natural Whitening แล้วก็ Dark Witch แล้วก็ Iris นะครับ ตัวนี้ใครที่แบบยังไม่เคยลมดมยังไม่เคยลองนะครับ แนะนำให้จัดเซตทดลองไปก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะรู้ว่าเราชอบกลิ่นไหนนะ แต่ผมชอบสีแดงใช่ป่ะ ผมก็เลยสั่งสีแดงมาใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะ อันนี้ไว้แบบพกพาเดินทางได้สะดวก แต่ถ้าใครอยากลองก่อนนะครับ แนะนำเซตนี้นะ เดี๋ยวผมติดตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อมาลองได้นะครับ ตัวนี้เป็นเจลล้างน้องชายกลิ่นหอมสดชื่นนะครับ ลองดูนะครับ อย่าปล่อยให้น้องชายเหม็นครับ ใช้เถอะ